ค่ะพี่เบลค่ะปีนี้ปีที่3แล้วค่ะกับแบรนด์
ค่ะก็ปีที่ 3 เข้าสู่ปีที่ 4 ค่ะ กับการอยู่กับครอบครัวคุมานะคะ ก็เป็นครอบครัวที่เติบโตขึ้นทุกวันทุกวันแล้วก็ออกสินค้าออกมาอย่างต่อเนื่องเลยมีสินค้าใหม่ๆมาให้คนได้ใช้กันอยู่เรื่อยๆเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญแพ็กเกจแล้วก็ สินค้าของเขาเนี่ยพรีเมียมด้วยค่ะ ก็ยังไงอยากให้มาลองใช้กันเยอะๆนะคะสำหรับคุมาแต่เบลเชื่อว่าหลายๆคนเป็นแฟนคุมาอยู่แล้วใช่ไหม
เห็นว่าพี่เบลพกติดตัวตลอดเลยทิชชู่
ใช่ค่ะ คือมันเป็นอะไรที่เราต้องใช้ตลอดเวลาอยู่แล้ว ไม่ว่าจะแบบเหมือนซับหน้าทานข้าวเสร็จจะเข้าห้องน้ำหรืออะไรอย่างเงี้ย มันเป็นสิ่งที่แบบเราใช้ในชีวิตประจำวันตลอด ฉะนั้นคือถ้าเรามีสินค้าที่มีคุณภาพ เราก็จะสบายใจที่แบบจะใช้เขาได้ทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยเหมือนว่าพกทิชชู่ของตัวเองไปทุกที่ตลอดเลยค่ะ
ได้ข่าวว่าปีนี้มันจึ้งเพราะมีตัวใหม่เปิดตัวมาใช่ไหม
ใช่ค่ะ ปีนี้ออกเป็นตัวจิบินะคะ เป็นทิชชู่เปียกปกติทุกคนจะต้องพกทิชชู่ที่มันซองใหญ่ๆใช่ไหมคะ แต่ทีนี้เขาพกเอ้ยเขาทำมาเป็นขนาดไซส์เท่านี้ค่ะ ชื่อจิบินะคะ มีทั้งหมด 8 แผ่นค่ะ ก็น่ารักแล้วก็พกพาง่ายด้วยค่ะ ยังไงไปหาลองซื้อกันดูนะคะ ที่คุมา Official ก็ได้
อยากให้พี่เบลฝากอะไรเกี่ยวกับคุมะหน่อยค่ะทิชชู่
ค่ะก็ฝาก ผลิตภัณฑ์ของคุมานะคะทิชชู่ทั้งทิชชู่แห้งทิชชู่เปียกนะคะ ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพนะคะ ก็มาใช้กันเยอะๆนะคะ
พี่เบลค่ะช่วงนี้ออกงานตลอดเลยเป็นไงบ้าง
ก็จะเจอกันถี่หน่อยค่ะ มันเป็นเหมือนช่วงเทศกาลอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยจะได้ออกมาได้เจอทุกๆคนบ่อยหน่อยค่ะ
ค่ะก็สู้เต็มที่เนาะพี่เบลเนาะวิ่งทุกวันเลย
ก็ค่อนข้างแน่นค่ะ ช่วงนี้เพราะว่ากำลังถ่ายละครด้วย แล้วก็กำลังเร่งปิดกล้องค่ะ ก็จะแบบคิวเยอะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เมื่อเช้าก็วิ่งไปงานร้านพี่พลอย <laughs> พี่พลอยเปิดร้านอาหารก็มีพี่ๆนักข่าวไปด้วย ก็เจอกันทั้งเช้าทั้งเย็นเลยค่ะสำหรับบางคนในวันนี้ค่ะ
ถามเรื่องนี้ดีกว่าเรื่องของงานบุญต้องไม่พลาดพี่เบลล่าอยู่แล้วปีนี้เตรียมกฐินอะไรบ้าง
ปีนี้ค่ะก็คือไปกฐินที่นาโกย่าประเทศญี่ปุ่นนะคะ ก็งานบุญจัดขึ้นวันอาทิตย์นี้แล้วอาทิตย์ที่ 9 พฤศจิกายนนะคะ ใครที่อยากร่วมบุญนะคะ ก็ไปติดตามใน IG เบลได้เบลลงเอาไว้นะคะ เป็นการเหมือน เขาเรียกว่าชำระหนี้สงฆ์ซื้อที่ดินให้วัดแล้วก็ทนุบำรุงสร้างวัดอย่างเงี้ยค่ะ
มีความพิเศษยังไงบ้างคะกฐินปีนี้
คือเดินทางไปต่างประเทศเลยค่ะ ก็เป็นเจ้าภาพของ วัดที่ต่างประเทศ แต่ว่าความจริงเราได้บุญนี้มาจากทางวัดบวรนะคะ ที่เป็นคนบอกบุญมาค่ะ
เดินทางไปกับครอบครัวใช่ไหมครับพี่เบล
ใช่ค่ะก็กับครอบครัวกับพี่พลอยด้วย แล้วก็มีแบบเพื่อนๆอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ
มีแบบคนสนิทไหม
มีแฟนคลับไปด้วยนะ <laughs> แฟนคลับก็ตามไปค่ะ
แฟนคลับอย่างเดียวเหรอคะ
เออ อะไรนะ
แฟนครับ
ไม่รู้ค่ะ แต่ว่ามีคนไปด้วยเยอะจริงๆค่ะสำหรับงานนี้ค่ะ ก็เดี๋ยวรอติดตามได้ใช่
ไปกี่วันเบล ไปกี่วันคะ
อะไรนะ
ทริปนี้ไปกี่วัน
เออไม่กี่วันค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวก็ต้องกลับมาทำงานค่ะ
แสดงว่า
หลายคนรอดูรูปคู่มากกฐินอะไรเงี้ยที่ญี่ปุ่นว่าจะมีหวานเหินอะไรหรือเปล่า
ต้องรอดู
แสดงว่าไป
<laughs> คู่พระ
แสดงว่าไป
เขาบอกว่าช่วงนี้แบบเบลลงรูปบ่อยขึ้น
ลงรูปบ่อยขึ้น คือเบลอะลงงานเยอะไง แล้วทีนี้ก็เลยหาอะไรมาลงคั่นด้วยประมาณนั้นค่ะ แต่ว่าคือเอาจริงๆแบบมันก็ลงตามธรรมชาติไม่ได้คิดว่าจะลงด้วยแบบเหตุใดอะไรอย่างเงี้ย
และกีมาที่แฟนคลับเขาไปคอมเมนต์พี่เบลเนี่ยเขินแทนบางคนเขินแทนพี่เบลเลยนะ
<laughs> ก็น่ารักดีค่ะเบลได้อ่านบ้างประมาณนึงอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าอาจจะไม่ได้ตามดูทั้งหมดเพราะว่างานก็ยุ่งเนาะอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก็ขอบคุณสำหรับทุก feedback
พอมีคนเชียร์เยอะ support เยอะก็มีหมอดูออกมาทำนายดวงพี่เบลว่าแต่งงานแน่นอน
แต่งแน่
โอ้เขาบอกว่าอะไรนะ
ว่าแต่งงาน
เขาบอกว่า คนนี้ได้แต่งแน่
อ๋อ อันนี้ก็ต้องรอดูค่ะว่าจะแม่นไม่แม่น <laughs> ค่ะ
มีคุยคุยบ้างไหมคะพี่เบล
อะไรนะคะ
คุยคุย
โอ
คุยถึงเรื่องอ้นาคตอะไรอย่างเงี้ย
ย อนาคตอย่างเงี้ยเหรอ คือเป็นการคุยกันในแง่ที่ว่า เขาเรียกว่าทำความเข้าใจซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเรามอง อะไรไปในทิศทางเดียวกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าไม่ได้แบบคุยเรื่องว่าจะเหมือนอะไรอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยไม่มี
หมอดูออกมาดูดวงขนาดนี้กดดันไหม
ไม่กดดันเพราะหมอดูก็คือดูดวงบ่อยอยู่แล้ว <laughs> ดูดวงให้เรื่อยๆไม่ว่าจะเรื่องอะไรค่ะ
พอแบบว่าเราเคยแบบเราก็คุยเรื่องอนาคตกันไหม เราสองคนมีคุยเรื่องอนาคตกันไหม
ความจริงแล้วไม่ใช่แค่กับคุณวิวแต่อย่างกับคุณแม่หรือกับพี่พลอยอะไรก็ตามคือมันอยู่ในช่วงอายุที่เราจะต้องวางแผนอนาคตแบบดีๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าจะทุกอย่างจะไปในทิศทางไหนวางแผนทั้งเรื่องของการงานหรืออะไรต่างๆ เพื่อแบบเหมือน เราอยากจะใช้ชีวิตดำเนินชีวิตแบบไหนมันไปเบอร์นั้นมากกว่า
เบลเองมีเคยแบบคิดไว้ไหมว่าสักอายุเท่าไหร่ที่แบบอยากจะมีครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย
แผนอะไรเงี้ยวางแผน
ตอนเด็กๆเคยคิด28
เลย
เลยมาไกลเหมือนกัน <laughs> แต่ว่าเอาจริงๆแบบเดี๋ยวนี้คือเหมือนเรื่องตัวเลขมันไม่สำคัญเท่ากับความพร้อม
อันนี้ก็เลยมาเยอะแล้วนะ
และความพร้อมของแต่ละคนก็ไม่เท่ากัน บางคนก็แบบเอ้ยคบแป๊บเดียวแต่งได้เลย บางคนอุ้ยต้องคบเป็น10 ปีถึงจะแบบรู้สึกว่า มันมาถึงเวลา หรือบางคนก็อาจจะไม่ได้เชื่อเรื่องการแต่งงานก็ได้ อาจจะไม่ต้องมีงานแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของ ความสบายใจของคนทั้งสองคนว่ามองเรื่องนี้ยังไง
แล้วคุณแม่ล่ะคะมีแบบว่าอยากให้แบบมีครอบครัวหรืออยากให้แบบโตกว่า
แยกแยะ
คือคุณแม่ อยากให้มีอยู่แล้ว คือเหมือนเขาก็อยากมีหลานอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเพื่อนเบลก็มีลูก เขาก็พอได้เล่นกับลูกคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย เขาก็อยากเห็นว่า เอ้ยแล้วถ้าเรามีลูกจะเป็นยังไง อยากมีหลานของตัวเองเหมือนกัน
แต่เห็นเบลก็ชอบเด็กเหมือนกันเล่น
ใช
เล่นกับลูกเพื่อน
ใช่ค่ะ เพราะว่าก็เพื่อนก็มีลูกแล้วประมาณนึงอะไรอย่างเงี้ย
เบลเองไม่กลัวหรอกว่าอยากแต่งงานช้าเดี๋ยวจะมีน้องยากอะไรอย่างนี้หรือว่าเราแบบมีวางแผนอะไรไว้ไหม
เอ่มความจริงแล้วก็คือมีวางแผนไปก่อนหน้านี้แบบ เอาฝากไข่อะไรอย่างเงี้ยก็มีอยู่แล้วค่ะ
อันนี้คือเราวางแผนไว้ที่อยากจะฝากหรือว่าฝากแล้ว
คือเป็นแบบเอาไว้ก่อนเผื่อไว้ก่อนอะไรอย่างนี้ค่ะ แต่อนาคตก็ยังไม่รู้ยังไม่แน่
มีแผนไหมคะสักกี่คนมีน้องอะไรอย่างเงี้ยพี่เบลน่ารักน่ารัก
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเป็น step step ไป <laughs> อันนั้นยังไม่ต้องรีบคิดค่ะ
เออเออเออแสดงว่าพี่เบลก็มุ่งทำงานชอบในการทำงานใช่ไหม
ค่ะ คือ ก็ แบบว่ามันแล้วแต่ เขาเรียกว่าอะไรตอนนี้เราก็มีงานที่เราแบบเหมือนรับเอาไว้อยู่อะไรอย่างเงี้ยก็ลุยตรงนี้ก่อนละ
ก็ลุยงานเต็มที่
ใช่ค่ะ แต่ว่าก็เรื่องอื่นก็เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น อืม
แต่ก็รู้ใช่ไหมครับว่าชาวเน็ตแฟนคลับเชียร์เขินแทนพี่เบลเต็มที่เลย
เป็นแบบเป็นแม่นมเป็น
แม่นมไปแล้ว
พี่ข้างบ้านเป็นต่างๆค่ะ ก็น่ารักค่ะขอบคุณค่ะ
แต่เขาน่ารักไหมคะ เขาน่ารักไหม
อยู่แล้วอยู่แล้ว
เออ
โอเคนะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ